สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคน พบกับคำนางในช่วง khamnangstory นะคะ story วันนี้คือการเดินทางไปจังหวัดขอนแก่น และก็จังหวัดกาฬสินธุ์การเดินทางไปครั้งนี้เราจะทำภารกิจอะไรต้องติดตามดูนะคะ ภารกิจแรกภารกิจที่2นะคะภารกิจแรกที่จังหวัดขอนแก่นเราจะไปทำอะไร และภารกิจที่2คือจังหวัดกาฬสินธุ์เราจะไปทำอะไรนะคะ ก็ลองฝากติดตามชมแล้วกันเนาะแต่ก่อนที่เราจะเดินทางไปถึงขอนแก่นณตอนนี้เวลา 7 นาฬิกานะคะ หรือว่า7โมงเช้า28นาที7โมงครึ่งนะคะ แล้วก็ หิวข้าว แล้วก็เลยแวะทานข้าวกันที่ปั๊มนี้นะคะ ทุกคน เราก็แวะทานข้าวกันที่ปั๊มนี้นะคะ ตรงนี้คำนางสั่ง อาหารไปแล้วนะคะ เป็นก๋วยเตี๋ยวไก่มะระนะคะ ส่วนแฟนของคำนางก็สั่งข้าวมันไก่ เอาไปกินข้าวกันก่อนเนาะ แล้วค่อยเดินทางต่อค่ะ ไปกินข้าวกัน อืม ไม่มีแดด หลังจากกินก๋วยเตี๋ยวเสร็จนะคะ เราก็จะมาสั่งกาแฟที่ ร้านนี้กัน6 โมง เช้าถึง6 โมงเย็น โอเค สวัสดีค่ะ เอสเปรสโซ่เย็นหวานน้อยแก้วหนึ่งค่ะ ใช่ค่ะ
มีมุมข้างนอกด้วย โอ้ น่านั่งมากเลย นี่ค่ะ
พันธุ์ไทยกาแฟสด ลองชิมก่อน อร่อยไหม สดชื่น หลังจากที่ กินข้าวเช้าเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเดินทางกันต่อนะคะ เดินทางไปที่จังหวัดขอนแก่นนะ นี่นะคะ เรามี ผู้เขาเรียกว่าคนขับรถ เราเป็นผู้โดยสารนะคะ ซึ่งเช้าวันนี้รถก็มีเยอะอยู่พอประมาณนะคะ เราจะไป ดูกันว่าภารกิจวันนี้ที่ขอนแก่นคืออะไรนะคะ ฝากติดตามไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะจนจบคลิปเลยจ้าทุกคน ขอแท็กแฟนเก่า โอ้ ขอแท็กแฟนเก่า ถึงแล้วค่ะทุกคนภารกิจแรกของเราคือมารับสมาชิกใหม่เข้าบ้านนะ สมาชิกใหม่ของเราจะเป็นอะไรเราไปดูกันนะคะ สวัสดีค่ะ มาตัวไหนเอ่ย
นี่ค่ะ
นั่นน่ะอันน่ะ
ครูโหลด
น่ะน่ะ
<laughs> ยูยังไม่ยักโต
มีตัวใหญ่ตัวหนึ่งใช่
เด้ โอ้
มันติดค่อนข้างค่าใช้จ่ายมันก็ไม่ใช่หยอกเด้หมาพันธุ์อะ
เลี้ยงนั่นบ่เลี้ยงขายพร้อมบ่
ยางบ่จ้ะ
อันนี้แฟนบูลด็อกค่ะ
เป็นบูลด็อก
ค่ะ เล่นเพิ่งได้45
หลังจากที่นะคะไป รับน้องหมามาแล้วเรียบร้อยนะคะ ซึ่งภารกิจต่อมาเราก็เดินทางไปที่กาฬสินธุ์จากจุดที่เราไปรับน้องหมานั้นน่ะห่างจากกาฬสินธุ์ก็ใช้เวลาเดินทางประมาณ 40 นาทีนะคะ ซึ่งเรามากันที่กาฬสินธุ์เนี่ย ก็จุดประสงค์เลยก็คือจะมานวดจับเส้นนะคะ ซึ่งแฟนเห็นในที่เขาแชร์กันมาพวกแบบ YouTube หรือเพจ Facebook อะไรเงี้ยค่ะ เขาบอกว่าตรงนี้จับเส้นดีนู่นนั่นนี่บลาบลาบลานะคะ ก็แกก็เลยอยากมา ทีนี้พอขับรถมาถึง ระหว่างทางนะคะ เขาก็คำนึงได้ว่าเฮ้วันนี้วันพระหรือเปล่า ก็เช็คไปเช็คมาปรากฏว่าเป็นวันพระ ถ้าวันพระนี้เพื่อนจะไม่ทำนะคะ เพื่อนจะไม่จับเส้นให้ ซึ่งตอนนี้เราอยู่ที่บ้านหนองบัวหน่วย หมู่ 16นะคะ ตำบลคลองขาม นะคะ จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ตอนนี้เราก็ ในเมื่อเรายัง ไม่ได้นะคะคือจับเส้นไม่ได้ตอนนี้ก็ต้องพักอยู่ที่นี่ค่ะ รีสอร์ท เราอยู่ที่รีสอร์ทนะคะ ก็จะชื่อว่า Rainbow House นะคะ เป็นเหมือนแบบรีสอร์ทหรือว่าเป็นบ้านพัก นี่นะคะจะประมาณนี้ เราก็จะพักพรุ่งนี้ค่อยไปเขาเรียกนะ ไปจองคิวแต่เช้านะคะ เราก็จะพักอยู่ที่นี่1คืนก่อน เพราะว่าถ้าจะกลับไปแล้วเราต้องมาอีกก็ต้องเสียเวลาแล้วก็เสียค่าน้ำมันรถเสียหลายๆอย่าง เราก็เลยค้างคืนที่นี่1คืน ซึ่งห้องพักที่นี่นะคะ ก็ ราคาอยู่ที่ 400 บาทนะคะ ค้างคืนอยู่ที่ 400 บาท แต่ถ้าเป็นชั่วคราว 3 ชั่วโมงเนาะ ก็ 300 บาทนะคะ ถ้าพักเกินก็ชั่วโมงละ 100 บาทนั่นเองนะคะ ห้องคำนางที่ได้ก็คือเป็น ห้องเบอร์ 6 นะคะ ซึ่งเราก็มาพักกันที่นี่ ส่วนวันพรุ่งนี้นะคะ เราถึงจะได้ไป นวดจับเส้นนะคะ นี่ค่ะ นี่จะเป็นห้องพักของเรา นี่เรามาดูซิว่าอันยองทำอะไรอยู่ กับคุณพ่อของเขานะฮะ อันยองมันนอน อันยองนอนแล้วค่ะทุกคนนอนหลับปุยๆเลยนะกับคุณพ่อของเขา ซึ่งหมาพันธุ์นี้เป็นโกลเด้นนะคะ เราไป รับมาจากขอนแก่นซื้อมาในราคา 4,500 นั่นเองนะสำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องจบเพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวเรามีคลิปต่อจากนี้ก็คือวันพรุ่งนี้นะคะ ว่าเราจะไป นวดจับเส้นกันยังไงอะไรยังไงต้องฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาทุกคนไปแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยค่ะเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย อันยอง
ผมฉันแล้ว อันยอง ยอง บักยอง อันยอง โอ้ยเนาะเอิ้นดีๆบ่มักเอิ้นบักเหนือหรอเนาะอันยองยังแล้วผมแม่ไปไหน ยองอันยอง ดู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 
ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้แน่เด้อจ้า จะมีเวลาก็เข้ามาคุยในไลฟ์สด คิดจะดีหรือไม่ดีอย่างไร ก็คอมเมนต์ได้ใต้คลิปไง บอกกันให้รู้ให้เข้าใจกันได้อย่างดี รักนะจ๊ะจุ๊บจุ๊บ